กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน
อำเภอคอนสารขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นายเสกสรรสวัสดิ์ศรี นายอำเภอคอนสาร เน้นย้ำรวมพลังหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ในการบูรณาการงาน สร้างความเข้มแข็งชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอคอนสาร ประกอบด้วย การดำเนินงานหมู่บ้านสีขาว หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน และชมรม To Be Number One
การแก้ปัญหายาเสพติดก็คือการสร้างสังคมให้เข้มแข็งให้ชุมชนให้เข้มแข็ง เพราะว่ายาเสพติดเป็นเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคม เกิดขึ้นกับคน ในเชิงของการปราบปรามนั้นเจ้าที่ตำรวจก็จับ ผู้ค้าผู้ผลิต แต่ว่า ปัญหาอยู่ที่ ผู้เสพรายใหม่ที่เป็นเป้าหมายของผู้ค้าผู้ผลิตนะครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคอนสารขับเคลื่อนการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามสิบเก้า หมู่บ้าน และคัดเลือกหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จากข้อมูลระดับการพัฒนาหมู่บ้าน กชช สองคด้านยาเสพติด ข้อมูลสถานะหมู่บ้าน แดงเหลืองเขียวขาว จำนวนหนึ่งหมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น สี่สิบ หมู่บ้าน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ สร้างความเข้าใจและกลไกการดำเนินงาน โดยจัดประชุมเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการตำบล เพื่อสร้างความเข้าใจ รับรู้ รับทราบสถานการณ์ยาเสพติด และวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่มีสถานะสีแดง ปฏิบัติการสร้างการรับรู้และสร้างพลังชุมชน โดยพัฒนากรผู้ประสานงานประจำตำบล ร่วมกับชุดปฏิบัติการตำบล ลงพื้นที่ประชุมประชาคมหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกระบวนการ สิบ ขั้นตอนประกอบด้วย ชี้แจงทำความเข้าใจโครงการแก่ทุกครัวเรือน ทบทวนการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน รับสมัครครัวเรือนสมาชิกเพิ่ม การทบทวนการจัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็งนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานความมั่นคงของอำเภอคอนสาร ร่วมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด ตลอดจนแนวทางการเฝ้าระวัง ป้องกัน บำบัด รักษา และแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่ประชาชน สร้างความเข้มแข็งของกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอคอนสาร และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่ละหมู่บ้าน จัดกิจกรรมจัดหาทุนสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินดังนี้ ต่อยอดกองทุนแห่งความดี ศรัทธาพระบารมีจงรักภักดีแม่แห่งแผ่นดิน ด้วยการแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน พร้อมทั้งจัดทำผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สืบสานพระปณิธานต่อยอดทุนแห่งศรัทธา ซึ่งมีประชาชนร่วมมอบเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งงานบุญและงานเศร้า และจัดหาทุนแห่งปัญญา ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการจัดจำหน่ายร่มที่ระลึกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ขนาด สามสิบ นิ้ว ราคาคันละ สองร้อยห้าสิบ บาท รายได้หลังหักต้นทุนการผลิต แบ่งสมทบเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอคอนสาร และกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่ละหมู่บ้าน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดป่าเรไร บ้านหัวนาม่วง หมู่ที่สาม ตำบลคอนสาร โดยมียอดผ้าป่ารวมทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี ชุดปฏิบัติการตำบล สุ่มลงพื้นที่ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี เพื่อค้นหาเบาะแสผู้เสพ ผู้ค้าในแต่ละหมู่บ้าน จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ ผู้แทนคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เข้าร่วมอบรมแกนนำเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอคอนสาร กิจกรรมอยู่เวรยามเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแต่ละหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่ครัวเรือนสมาชิก ได้แก่การปลูกผักสวนครัว การทำน้ำยาอเนกประสงค์ และการทำไข่เค็ม อำเภอคอนสารขับเคลื่อนการจัดตั้งชมรม To Be Number One ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นใหม่จำนวน สิบ หมู่บ้าน และพัฒนาชมรม To Be Number One ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเดิมจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน เพื่อสร้างแกนนำเยาวชนเก่งและดี To Be Number One เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ และมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนบูรณาการหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมสร้างกระแสปั่นจักรยานต้านยาเสพติด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลชุมชน ได้แก่ การทำความสะอาดตัดหญ้ารอบบริเวณชุมชน โดยเฉพาะจุดเสี่ยงในการมั่วสุม และการช่วยเหลือดูแลครัวเรือนยากจนด้อยโอกาสในหมู่บ้าน การรักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง โดยพัฒนากรผู้ประสานงานประจำตำบล ร่วมกับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่ละหมู่บ้าน ตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อปรับปรุงแผนพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้มีการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อชุมชน แผนการขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอคอนสารในอนาคต มุ่งเป้าเฝ้าระวังป้องกันมิให้มีผู้เสพรายใหม่ และบำบัดผู้เสพรายเดิม เพื่อลดจำนวนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีสถานะสีแดง และในไตรมาสที่สอง กำหนดจัดกิจกรรมดังนี้ จัดประชุมเพื่อรับรองครัวเรือนปลอดภัยในแต่ละหมู่บ้าน และมอบสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยให้แก่ครัวเรือนสีขาว จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองและอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงเข้าหมู่บ้าน พิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุง และจัดจำหน่ายเสื้อสมทบทุนแห่งปัญญา หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้านโนนว่านไพร หมู่ที่เจ็ด ตำบลดงบัง และหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บ้านคลองบอน หมู่ที่ห้า ตำบลคอนสาร เพื่อกระตุ้นการสร้างการรับรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ควบคู่กับการขับเคลื่อนกิจกรรมอื่นๆ ตามกระบวนการดำเนินงาน สิบ ขั้นตอนต่อไป
ชินีท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน